สวัสดีค่ะ พบกับ สาม เทคนิคบวกกำไรในตลาด Forex นะคะ หลายคนไม่รู้จักนะคะ ก็จะได้มารู้จักนะคะ หรือว่าหลายคนรู้จักแล้วแต่ยังไม่เคยได้กำไรในตลาดนี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะ ที่จะได้รู้เสียทีนะคะว่า สาม เทคนิคเนี้ยที่ทำกำไรในตลาด Forex เนี่ยค่ะ มีอยู่จริงหรือเปล่า แล้วทำกำไรได้จริงหรือเปล่า บอกเลยนะคะ คอร์สนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะคะ นะคะ กราฟไม่มีอะไรเลยนะคะสำหรับ Forex นะ มีอดีตปัจจุบันนะคะสำคัญคืออนาคตนั่นเองนะคะ ใครบ้างที่จะรู้อนาคตก็ต้องรู้อดีตมาก่อน และต้องรู้ปัจจุบันนั่นเองนะคะ ก็คลาสของเรานะคะ บอกเลยว่าเทรดง่ายมากๆกำไรเร็วนะคะ โค้ชทิพซ่าสอนอย่างตั้งใจนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้ฟรีๆนะคะ คอร์สหลักแสนวันนี้เอามาให้ศูนย์บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็เข้ามาเรียนรู้ได้เลยนะ อยู่ที่ไหนก็เรียนได้สอนตั้งแต่ basic พื้นฐานยัน advance กันเลยทีเดียวนะคะ นักเรียนทุกคนอยู่ที่ไหนสามารถเรียนรู้ได้เลย ถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวนะ คุณเรียนกับโค้ชได้เลยนะคะ เพื่อที่จะสร้างกำไรนะคะ ไปต่อนะคะ ก็คือว่าทุกคนเข้าเรียนแบบนี้เลยนะคะทุกคนสามารถที่จะทำกำไรผ่านมือถือผ่านโน้ตบุ๊กอยู่ที่บ้านได้เลย แค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะคะ คุณก็จะเป็นหนึ่งในนักเรียนนะคะ เหมือนที่ได้ดูตรงนี้นะคะ ทุกคนเรียนเข้าใจ ทุกคนทำกำไรได้นะคะ แค่นี้เลยค่ะ คือปณิธานของโค้ชทิปซ่านะคะ แค่อยากเห็นทุกคนมีกำไรในตลาด Forex ค่ะอ่าโค้ชให้นะคะ จากศูนย์จนเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนะคะ แค่มีใจก็ไปเก็บกำไรด้วยกันนะคะ โค้ชทิปซ่าพาเทรดจ้ะ รีบ add ไลน์กันมานะคะ โค้ชทิปซ่าพร้อมสร้าง หนึ่งร้อย เทรดเดอร์ที่ต้องการมีกำไร เจ็ดถึงแปด หลักขึ้นไปนะคะ ใครที่พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเป็นหนึ่งในเทรดเดอร์ที่จะมีกำไร เจ็ดถึงแปด หลักนะคะ รีบ add ไลน์เข้ามานะคะ เพื่อขอสมัครเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย เทรดเดอร์นั่นเองนะคะ ก็พบกันในคลาสเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ